สวัสดีครับ มาพบกับผมนายวรบุตร บุญมี กับช่องทางนี้กฎหมายกับธรรมะเช่นเคยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วครับ ผมเว้าเกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีแพ่งครับ ซึ่งเป็นเรื่องระหว่างบุคคลกับบุคคลมาตกลงผูกพันกัน อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าหนี้ เอิ้นว่ามีสิทธิเรียกร้อง อีกฝ่ายหนึ่งคือลูกหนี้ มีหน้าที่ที่ต้องชำระเงินคืน หรือว่ากระทำการอันเป็นหน้าที่ของเจ้าของ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งบ่เฮ็ดตามหน้าที่เจ้าของครับ ฝ่ายเจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำฟ้องต่อศาล โดยที่บ่มีอำนาจที่จะดำเนินการเองครับ เพราะว่ากฎหมายบ้านเฮาได้วางกติกาไว้นะครับ เป็นเรื่องระหว่างบุคคลกับบุคคล รัฐจะบ่เข้ามายุ่งเกี่ยว ยกเว้นแต่ว่าข้อตกลงนั้นจะมีผลกระทบ เช่น การฉ้อโกง ตกลงกันก็จริง แต่ว่าตกลงกันเพราะว่าถูกขี้ตั๋ว ถูกขี้ตั๋ว ถูกหลอกลวง มันก็อาจจะมีลักษณะเป็นความผิดฐานฉ้อโกง หรืออาจจะเป็นโกงประชาชน ซึ่งเป็นข่าวดังอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวผมสิเล่าสู่ฟังนะครับ แต่บ่แม่นคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้สิเว้าเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ประมวลกฎหมายอาญาสั้นๆ นะครับ เกริ่นนำไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ้าว เป็นผู้ใดมาเก๊กกันเนี่ย แป๊บหนึ่งครับ <laughs> โอ้ย เป็นหยังเนาะมาเก๊ก มาแล้วครับ จำได้บ่ครับที่ผมเว้าสู่ฟัง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อันนี้ประมวลกฎหมายอาญาครับ ก็คล้ายๆ กันนะครับ จะเป็นลักษณะของประมวลกฎหมายนะครับ จะมีศักดิ์ก็คือศักดิ์เป็นพระราชบัญญัติ คือก่อนที่จะมีประมวลกฎหมาย จะมีพระราชบัญญัติให้ใช้คือกันนะครับ การกระทำความผิดอาญานะครับ ลักษณะสำคัญจุดแรกที่ต้องพิจารณาคือต้องมีการกระทำนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเรื่องนี้ผมเคยเว้าสู่ฟังแล้วนะครับ ถ้าเกิดไผติดตามก็สิฮู้ว่าเรื่องแพ่งเรื่องอาญานี่ผมเคยเว้าสู่ฟังเทื่อหนึ่งแล้วนะครับ มีการกระทำ การกระทำคือหยังครับ คือการเคลื่อนไหวร่างกายโดยที่เฮาฮู้ว่าเฮากำลังเฮ็ดหยังอยู่นะครับ คือการกระทำโดยเจตนานั่นเอง หรือถ้าเกิดเฮาบ่ได้เจตนา แต่ว่าเฮาประมาท ประมาทคือหยังครับ ประมาทคือขาดความระมัดระวังตามภาวะวิสัย ภาวะคือเหตุการณ์ภายนอก วิสัยคือเหตุการณ์ภายในของคนเฮานี่ เฮาสามารถที่จะระมัดระวังได้ แต่เฮาบ่ระวังเลยเกิดเหตุนั้นนะครับ การจะรับผิดเพราะความประมาทต้องเป็นกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่ากระทำประมาทแล้วมีความผิดนะครับ เว้นแต่ว่านะครับ อันสีแดงคือบ่เจตนาบ่ประมาทกะผิด หรือเอิ้นว่ากฎหมายปิดปาก ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า strict liability นะครับ <laughs> ซึ่งส่วนมากก็จะอยู่ในพระราชบัญญัติต่างๆ นะครับ หรือความผิดลหุโทษก็สิระบุชัดเจนเลย ก็คือว่าเจ้าอย่ามาเถียงว่าเจ้าบ่เจตนา ว่าเจ้าบ่ประมาท คันเจ้าเฮ็ดผิดปุ๊บ เจ้าผิดทันที เพราะว่าถ้าเกิดความผิดบางความผิด ถ้าเกิดอ้างว่าบ่ประมาท บ่เจตนาแล้ว มันก็จะเป็นข้ออ้างในการกระทำความผิดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่รัฐแต่ละรัฐเพิ่นสร้างกลไกมา เพื่อให้สังคมอยู่ได้อย่างสงบสุขนะครับ มีอย่างหนึ่งนะ พระราชบัญญัตินี่สมัยแต่กี้ เคยได้ยินเนาะ โอ้ ไปต่อ พ.ร.บ. ไปเฮ็ด พ.ร.บ. คุ้นๆ หูบ่ครับ ที่เฮาไปต่อใบขับขี่นะครับ พ.ร.บ. คือหยังครับ พระราชบัญญัตินี่บ่แม่นว่าผู้ใดเฮ็ดได้เด้ครับ มันต้องผ่านรัฐสภานะครับ ซึ่งเป็นภาษาปากเฮา คือจั่งว่าไปเฮ็ด พ.ร.บ. ไปต่อ พ.ร.บ. คือไปต่อใบขับขี่นะครับ พระราชบัญญัติจราจรนะครับ เฮานี่ครับ ประชาชนชาวไทยนะครับ เป็นคนออกกฎหมายแล้ว ออกผ่านผู้ใดครับ ผ่าน สส. เฮาเลือกตั้ง สส. ไป สส. ไปรัฐสภา เสนอเป็นกฎหมายพระราชบัญญัติต่างๆ นะครับ ซึ่งผู้ใดติดตาม ผู้ใดเป็นคอการเมืองก็สิรู้ว่า กฎหมายนั้นกฎหมายนี้เข้าไปสู่รัฐสภา มีการเถียงกัน เถียงกันด่ากัน เป็นหยังเขาด่ากันก็คือบ่มีความผิดอาญา สส. ด่ากันในสภานะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเขามีเอกสิทธิ์คุ้มกันไว้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังเรื่องเป็นหยัง สส. ด่ากันในรัฐสภาเป็นหยังคือมีความผิด <laughs> อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้เป็นภาพกว้างๆ นะครับ ของประมวลกฎหมายอาญา เว้าสู่กันฟัง เดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเว้าเกี่ยวกับความผิดภาค 2 ภาค 2 ที่กำหนดอยู่ในประมวลกฎหมายอาญานี่แหละครับ หลักๆ ก็คือหมิ่นประมาทกับดูหมิ่น เอ๊ะ มันต่างกันจั่งใด โพสต์ด่ากันในเฟซบุ๊กนี่ผิดอิหยัง พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์ เดี๋ยวทันได้ไปศึกษาคัก เดี๋ยวไปศึกษาเบิ่งก่อน เพราะว่าก็บ่แม่นกฎหมายใหม่เด้อครับ พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์ แต่ว่าเป็นกฎหมายที่บ่อยู่ในตัวหลักที่นักกฎหมายเรียนกัน ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเว้าสู่ฟัง ปิดท้ายคลิปคือเก่าครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพื่อให้เข้ากับเรื่องอาญานะครับ เรื่องการกระทำโดยเจตนา เราต้องรับผิดทางอาญานะครับ ตถาคตนะครับ หรือพระพุทธเจ้า เพิ่นบัญญัติ เพิ่นสอนไว้ตั้งแต่ 2,500 กว่าปีครับ นี่แหละครับ ความสอดคล้องของศาสนาและกฎหมาย จะว่าไปแล้วก็คือกฎหมายก็เอามาจากหลักธรรมคำสอนนี่แหละครับ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายวาจาและใจนะครับ การกระทำอิหยังนะครับ ที่เฮาเจตนาแล้วย่อมได้รับผลกรรมนั้นนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าก่อนที่เฮ็ดหยังลงไป เฮาต้องคิดก่อนว่าจะเฮ็ดหยัง เพราะว่าการเฮ็ดทุกอย่างมันส่งผลต่อเฮานะครับ บ่ว่าจะเป็นปัจจุบันนี้หรือในอนาคตนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง หมิ่นประมาท ดูหมิ่น เป็นจั่งใด ฉ้อโกงประชาชนเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวต้องศึกษาในส่วนของ พ.ร.บ. คอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ในชั้นเรียนปริญญาตรี ชั้นนิติบัณฑิตผมก็บ่ได้เรียนตรงนี้มา ต้องไปศึกษาเพิ่มเติม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ผู้ใดสนใจก็ติดตามเบิ่งนะครับ สวัสดีครับ